สีดำสวย
พี่แต่งตัวง่ายก็
หนูชอบชุดนี้หนูขอบอย่างนี้ก่อน FC ชุดนี้ค่ะ
เดี๋ยวกัน สีเทา
คู่นี้
เออ
กระดา
ได้ก่อนละ
งามกระดา
นะพี่ว่ามันน่าไปอ่ะ
ไหน พี่ยังนักกว่านี้แล้ว
อะ
บะหมี่ยังนักกว่านี้แล้ว
ไอ้ยังก่อน มาใจ
บะหมี่ยังนักกว่านี้แล้ว
พี่มันดูง่ายไปก่อน
โอ้ยง่ายมากเจ้า
พี่ว่าพี่เอาบัจเจพี่จะใส่ตั้งรูปเป็นสีดำดีกว่าพี่โน้ตเอาเปลี่ยนเป็นสีดำดีกว่า
ใช่หนูก็ว่าสีดำเหมาะกว่า
สีทองมันดูแบบมันน่ากำไปเนาะ
นะคะ
มันดูง่ายไป
มัน มัน elegant มากอยู่
พี่โน้ตเอากางเกงสีดำ เอาสีดำตัวไหนอ่ะ
ไปเอาสีดำสวย
พี่แต่งตัวง่ายก็
หนูชอบชุดนี้หนูขอบอย่างนี้ก่อน
เดี๋ยวกัน
FC ชุดนี้ค่ะ
เดี๋ยวกันเดินก่อนพี่นุ้ยไปเอากางเกงมาให้หนูหน่อยสิ เอากางเกงอย่างนั้นแล้วกางเกงกอมหมอ
กอมสีดำใช่ไหม
กอมสีดำพี่นุ้ยเอากางเกงกอมสีดำ
กอมสีดำนี่ค่ะกอมตัวเนี้ย
ไหนดูเอาตัวไหน
กอมสีดำ
กอมสีดำไม่ตัวนี้มันเนี้ย ตัวนี้ใช่ไหม เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวดู
แล้วคุณซื้อจะโป๊
ไม่ตัวนี้ได้ไหมอะลากตัวนี้ได้ก่อน
ต้องใส่ดูปี้ ก็ได้นะ
มันดูง่ายก่อน
ถ้าอันเนี้ยเกือกอันนี้ได้ แต่ถ้าสมมุติว่าใส่เกือกใส่เตียวเหลืองอะเกือกต้องสีดำหรือว่า
แต่พี่ใส่ไปอีได้เนาะ
ได้
แต่อันนี้พี่บ่เอาละโอเค
หมายถึงบาเอาเตียวไปก่อน
หาไปอีดีกว่า
อันนี้น่ารัก
ฮะ
อันนี้วันนี้ผมโอเค
สีนี้ได้ก่อน
ได้
เออพี่ว่าตัวนี้ดีก่อนละ เนาะ
ตัวนี้ดีกว่า
ตัวนี้ดีกว่าไหมพี่ต้อม
ทำให้ปี้ดูมีทรงเพราะว่าถ้ากางเกงใหญ่มันกว้างไป
ตะกี้มันเป็นบล็อกบล็อกไงล่ะ
ใช่อันนี้มันงามกว่า
เออมันเป็นบล็อกบล็อก
ทำให้ดูตัวยาวด้วย
โอเคเอาพี่จะถือกระเป๋านี้ พี่ว่าพี่จะถือกันนี้ โอเคก่อน
Chanel
เจ้า อ่ะพอละ
อ่ะ
มันต้องปิดละปล่อยแหละ อีวะ ดีก่อนละ เป็นแบบว่าสายห้อยเนาะ เป็นห้อยดีกว่าเนาะวันนี้วันที่กับ่ลิเนาะ
ใช ใช่
ได้ก่อน
ได้ น่ารัก
ชุดดี
นี่แต่งตัวเป็นพี่ตือมากเนี่ย
ดีก่อน มา แต่อีมันจะนักน้ำไฟก่อน โอเคเนาะ
ชอบ
เจ้าโอเค
โอเค
อ่ะมาถ่ายคู่กันนะ
very good อีว่า
อ่ะ อีว่า งามก่อน
งามขนาด
<laughs> งามแต่ปะแป๊คนอู
ที่สุด ที่สุดของที่สุดอีว่าที่สุดของแจ้อีว่า
ฮะ อีว่าชุดนี้นอกไปดูละครเจ้า
ไปงานกาล่าอีกา
การอะไรอย่างเหรอ
กาล่า
พอปากอ่ะ
กาลาลาลา
กาวรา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 อีว่า
เรื่องอะไรนะ
บา ย
เรื่องอะไรนะ
เรื่องพิศวาส
พิศวาส
อ๋อใครจะโดนตัดคอ
โอ้ย ตอนจบกะ
ตอนจบพวกพี่คือหนูเป็นนางเอก
เราเป็นคนรักชาติรักสมบัติอีบ้า
ไปดูพิศวาสเจ้าบาย